พูดถึงสถานที่เที่ยวนะคะ ช่วงหน้าฝนนี้ต้องนี่เลยนะคะ ภูทับเบิก ซึ่งมีสโลแกนว่ากลางคืนนับดาวตอนเช้าดูหมอกนะคะ จะมีทะเลหมอกที่สวยงาม ช่วงหน้าฝนนี้นะคะก็ไม่อันตรายอะไรนะคะ เส้นทางก็ไปได้สะดวกสบาย เรามาดูวิธีการเที่ยวกันเลยนะคะ จุดแต่ละจุดมีอะไรกันบ้างก่อนที่จะถึงยอดภูทับเบิก เราจะมีจุดเช็คอินตลอดทางเลยนะคะ พอขับรถมาเข้าเขตภูทับเบิกแล้วนะคะ อันดับแรกเลยที่เราต้องผ่านคือร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟร้านนี้ชื่อว่า Hill Coffee นะคะ สถานที่ถ่ายรูปก็สวยๆ มีมุมที่สวยให้เราแวะถ่ายรูปห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านดีนะคะ อันนี้เราขอแนะนำเลย อันนี้นะคะเป็นร้านกาแฟก่อนที่จะขึ้น ขึ้นภูทับเบิกนะคะ อันนี้อยู่ด้านล่าง เราต้องผ่านร้านกาแฟนี้ก่อน แล้วก็แวะเช็คอินร้านกาแฟนี่เลยนะคะ Hill Coffee นะคะ อย่าลืมนะคะ แวะร้านนี้ก่อนเลย หลังจากนั้นนะคะขับรถมาเรื่อยๆ หลังจากขับรถมาเรื่อยๆแล้วก็จะมาถึงภูหินร่องกล้า ผ่านเส้นภูหินร่องกล้าแล้วก็จะแวะถ่ายรูปตรงลานหินแตกก่อนนะคะ อันนี้บริเวณลานหินแตกที่เราแวะถ่ายรูป อันนี้เป็นจุดที่สองแล้วนะคะ จุดต่อไปนะคะ หลังจากผ่านจุดลานหินแตกไปแล้ว เราขับรถขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะถึงจุดเช็คอิน เขียนว่าล่องกล้าฮันแนวนะคะซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายรูปนะคะ หมอกสวยนะคะ วิวสวย อากาศเย็นสบาย อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ของการเดินทางขึ้นภูทับเบิก หลังจากที่เราเช็คอินจุดนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ขับรถต่อไป เราก็จะไปเจอโรงเรียนการเมืองการทหารนะคะ เราก็แวะถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ซึ่งด้านข้างฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านขายของฝาก แต่เราไม่ทันได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ หลังจากนั้นก็ขึ้นไปบนยอดภูทับเบิก ขึ้นไปบนยอดภูทับเบิกแล้วนะคะ ขึ้นไปอากาศจะดีมากเลย สูงสุดของยอดภูทับเบิกนะคะ ขึ้นไปเสร็จแล้วก็จะมีหอวัดเวลาวัดอุณหภูมิให้เรานะคะ ตอนนี้นะคะ ยี่สิบ องศานะคะ อากาศก็กำลังสบายสบาย หมอกเย็นสบาย อากาศเย็นสบาย ถึงจะเป็นหน้าฝน แต่ก็เที่ยวไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะ เที่ยวหน้าฝนก็สนุกมีความสุขกันดี ต่อไปนะคะ มาดูบรรยากาศยามค่ำคืน บรรยากาศยามค่ำคืนนั้นสวยงามมากเลยนะคะ หมอกลงจัดมากเลย มีแสงไฟส่องสว่างท่ามกลางสายหมอก เป็นอะไรที่สวยมากนะคะ อ่าถ้าเราได้มาเที่ยวแล้วเราเห็นแล้วเราประทับใจเราจึงได้ถ่ายรูปอันนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดู อากาศก็หนาว ตอนที่เราถ่ายรูปมาตอนนี้อากาศนะคะ สิบห้า องศา สิบห้า องศาก็ถือว่าหนาวแล้ว เพราะเราเป็นประเทศร้อน พอไปเจออากาศหนาว สิบห้า องศาก็ถือว่าหนาวแล้วนะคะ นี่เป็นอากาศยามค่ำคืน สวยสดงดงามมากเลยนะคะ ตอนเช้าหมอกก็ลงหนาจัดนะคะ เม็ดละอองหมอกเปียกอย่างกับฝนตกเลยนะคะ เม็ดหนามาก ยามเช้าอากาศก็หนาวไม่แพ้ยามกลางคืน อันนี้เป็นภูทับเบิกที่น่าท่องเที่ยวมากเลยนะคะ หน้าฝนนี้อากาศดีๆนะคะ ถ้าใครมีเวลาว่างเราก็เชิญชวน มีโอกาสก็มาเที่ยวที่ภูทับเบิกนะคะ สถานที่เที่ยวสถานที่พักมีมากมายให้เราเลือก อันนี้เรานำเป็นบางเรานำเป็นบางส่วนเท่านั้นที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นตัวอย่างการท่องเที่ยวของภูทับเบิก จริงๆแล้วมีมากมายกว่านี้นะคะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่เรานำมาฝาก ถ้าเรามีสิ่งดีๆ หรือว่าตัวอย่างดีๆในการท่องเที่ยวที่ไหนเราจะนำมาฝากอีกนะคะ พบกันในคลิปต่อไปค่ะ